สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูอนุชาผ้าขาวนะครับ จะ มานำเสนอนะครับ เพลงที่นักเรียนได้เล่นกันมาเพื่อผ่อนคลายความเครียดในการเรียน online กันนะครับ นักเรียนจะได้มีความสุขและดูผลงาน และนักเรียนจะได้ไม่ลืมนักเรียนทำตามไปด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะเป็นคลิปการ เรียนของนักเรียนนะครับ ที่กล้าแสดงออกนะครับ เพื่อที่จะแยกประสาท ให้กับนักเรียนนะครับ ทั้งเล่นทั้งเต้นนะครับ แล้วก็ผลงานออกมานะครับ เป็นที่น่าพอใจกับนักเรียนทุกๆคนนะครับ นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ กล้าแสดงออก และ นักเรียน ก็กล้าคิดกล้าทำนะครับ แยกประสาทนะครับ เป็นการฝึกประสาทนะครับ การเรียนดนตรีเป็นการฝึกประสาทที่ดีให้กับนักเรียน จบการนำเสนอไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เด็กๆ